ดีค่ะสวัสดีน้องเก้าเห็นบอกว่าเพิ่งบินมาเลย
สวัสดีครับพี่ ใช่ครับเพิ่งถึงครับ
ฉันจะบินบินไปทันไหมอ่ะ
ใช่ คุณครับเพลงโฆษณาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจใช่
ใช่ค่ะแต่วันนี้มาร่วมงานด้วยค่ะมาลุ้นมาเชียร์รางวัลไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็มี GPS อะไรเงี้ยเข้าชิงเยอะเหมือนกันปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วก็ค่ายอื่นเจ๋งมากๆหนังปีที่ผ่านมาก็แบบว่าก็จะเป็น M39 อะไรเงี้ยครับก็ หลายๆที่ก็ทำหนังดีๆออกมา
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็มาดู เราก็มาดูแบบว่าผลสรุปว่า
ค่ะใครจะคว้ารางวัลกันบ้าง
ใช่ใช่แล้วก็น่าตื่นเต้นดีครับวันนี้ใช่ครับ
ค่ะ น้องเก้าไปไหนมาเอ่ยครับ
ไปอังกฤษครับไป
ค่ะ
หมายถึงที่
ใช่ที่เพิ่งกลับมา
ผ่านมาใช่ไหมครับ ไปเรียนแป๊บๆอะครับไปเรียนแบบสั้นๆอะไรเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างคะสาวอังกฤษ
ครับแล้วก็เที่ยว
<laughs> แซวเล่น
สาวอังกฤษนะครับ เอาจริงๆแล้ว
แซวเล่นไม่ต้องพูดก็ได้
ก็ดีครับดีครับดีครับแต่ว่าเราก็จะแปลกๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะใช่ไหมสาวไทยดีกว่าเนาะ
ไม่ไงแบบว่าที่นู่นเขาอากาศหนาวใช่ครับเขาต้องกินเยอะๆอะไรเงี้ยครับไม่กินเยอะใช่ใช่เขาจะแบบอวบๆหน่อยอะไรเงี้ยเป็นปกติของสาวแถวๆครับ
โอ้ ค่ะที่ไปนี่คือไปเรียนเกี่ยวกับ
เรียนภาษาครับเรียนภาษาอังกฤษปกติครับ
ดีไหมคะได้รีแลกซ์
ครับมันเป็นเรื่องแบบหาประสบการณ์มากกว่าครับใช่อาจจะไม่ได้แบบตั้งใจผมก็ไม่ได้เป็นคนตั้งหน้าตั้งตาเรียนมากอะไรเงี้ยครับก็แบบดูนู่นดูนี่ว่าแบบเขาอยู่กันยังไงเขาคุยกันแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยวัฒนธรรมเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกอย่างนั้นมากกว่าอะไรเงี้ย
กลับมาก็มาลุยงานต่อเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
งานของน้องเก้ามีไงบ้างเอ่ยคะ
งาน
เห็นบอกมีหนังใหม่ด้วยกับปันปัน
ใช่ใช่ใช่หนังใช่ไหม ครับผมก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงโปรโมทอยู่ครับก็ยิง
ค่ะ
teaser กันอยู่อะไรเงี้ยครับ
ใช่
ชื่อเรื่อง Last Summer ครับ
ค่ะ Last Christmas
ครับ ไม่ใช่อันนั้นน่าจะเฮฮาไปนะครับอันนี้เป็นแบบ
ค่ะ
Last Summer เป็นแบบว่าภาพยนตร์เกี่ยวกับ horror drama อะไรเงี้ยครับจะเป็นแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยอะไรเงี้ย
สยองขวัญไปหน่อย
จริงจังจริงจัง
ค่ะ
ครับเป็นจริงจังครับ
แต่คู่กับปันปันอีกแล้วเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็
คู่จิ้นไหมเขาจะมีภาษาแบบวัยรุ่นคู่จิ้น
โอเคครับ คู่จิ้นแหละครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เล่นคู่กันโดยตรงอะไรเงี้ยครับใช่คือ หนังมันจะแบบว่าเล่าแบบว่าหลายๆมุมอะไรเงี้ยครับก็ลองไปลองดูใช่ผมเล่ามาเดี๋ยว
ค่ะ เดี๋ยวไม่สนุก
ไม่เซอร์ไพรส์
ค่ะ แต่เห็นมีโฆษณาด้วยกันอยู่อีกแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ขนมปังใช่ไหมฮะ
จิ้นแหละอ๋อ
ครับใช่ครับก็มาจากภาพยนตร์นี่แหละฮะใช่
ไม่จีบปันไปเลย
ไม่แน่ใจครับ <laughs> ครับ
ค่ะแต่ก็ โสดเนาะน้องพี่
ครับผมครับ
ค่ะฝากแฟนๆติดตามเลยค่ะ Last Summer
ครับ ครับก็ติดตาม
วันไหนเอ่ย
Last Summer ได้นะครับ เดือนหน้าครับมิถุนา น่าจะได้ชมกันนะครับผม
แต่ตอนนี้น้องเก้าอาจจะเพิ่งบินมาค่ะก็เลยอาจจะ jet lag เบาๆ
สบายสบายได้อยู่ได้อยู่ผมโอเคอยู่ครับคุยรู้เรื่องนะฮะรู้เรื่องครับโอเคครับ
ค่ะ หล่อจุงค่ะ
ขอบคุณครับสวยจังเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะ
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
วันนี้สวยมาก
อุ้ยไม่จริงๆหนูแต่งตัว
สวยสวย
แล้วนางวางกระเป๋าไม่กลัวหายเลย
ไม่สวย เปลี่ยนตัวเป็นมิกกี้เมาส์กลางวัน